การประชุมครม.วันอังคารที่จะถึงนี้ส่งท้ายปีใหม่ครับจะเอากุ้งจากมหาชัยสมุทรสาครไปทำเนียบเพื่อปรุงให้พลเอกประยุทธ์และครม.ได้ทานกัน
ครับ ฮะ ผมว่าทั้งคอรมอทั้งคุณประยุทธ์อะไปประชุมที่ตลาดกุ้งเพื่อสร้างความมั่นใจ
อ๋อนี่ไง จริง จริงควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วตั้งแต่เกิดเหตุเลยเนี่ย
โถสามสิบกิโลจากกรุงเทพแค่นี้เองไปยังอ่ะ
แล้วจริงๆมันเกิดเรื่องเนี่ยก็ควรไปเลย
ไปยังอ่ะ
ยัง
สร้างความมั่นใจไม่ไป
ไปยัง
ไม่ไป
แล้วนี่กินนายกควรจะกินก่อนไม่ใช่ลูกน้องไปกิน
เออทำไมให้ลูกน้องกินทุกคนเลยอ่ะ
แล้วก็ดูว่าลูกน้องกินแล้วจะเป็นหรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็จะได้กิน
โห ดูการกินมาเรื่อง
แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ที่
อืม
ตลาดกุ้ง
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
คนขยาดการกินกุ้งแล้วก็ราคากุ้งตกลงอย่างมากนะครับ
ครับ ครับ
กลับมาแล้วครับการกินกุ้งโชว์
ครับตอนนี้เป็น
นะฮะ
ผมก็อยากนะ
ฮะ
ช่วยเชิญผมไปด้วยนะโอ้
ชวนส่งกุ้งมาให้เราก็ได้นะ
อยากกินโชว์ใช่ไหม
ไม่ให้ไปกินด้วยก็ได้กุ้งฟรีเนี่ย
นะ
นะ
แต่จริงๆมันก็มีดราม่าด้วยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านดราม่าคุณอนุชานาคาศัยนะครับ
เหรอมันมีดราม่าไหม ครับ
ณวันนี้ก่อนนะครับ
ครับ
พร้อมด้วยปลัดสำนักนายกรองผู้ว่านครปฐมเลขาสคบนะครับ
ครับ ครับ
ไปลงพื้นที่ ตรวจโควิด
ครับ
ที่ ร้านอาหารในสามพรานครับให้กำลังใจให้ผู้ประกอบการร้านอาหารผู้ประกอบการประมงนะครับก็ขอให้มั่นใจในการบริโภคกุ้งอาหารทะเลเพราะ
นะฮะ
ครับ
คุณอนุชาบอกเลยนะครับว่าจากการวิจัยไม่พบว่าการกินอาหารทะเลจะทำให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นะฮะแต่
แต่ติดมาจากคนที่ไปซื้ออาหารทะเลที่มหาชัย
อ้าวดันพูดแบบนี้เหรอ
อืม
<laughs> นะแต่หากประชาชนไม่รับประทานก็จะส่งผลต่อผู้ประกอบการผู้ค้าจึงอยากให้คนไทยช่วยกันคนละไม้คนละมือดูแลกันในยามวิกฤตส่วนตัวมั่นใจคนไทยไม่มีวันแพ้โควิดแน่นอนและคนไทยต้องชนะด้วยการรวมใจแต่นี้ผมอยากทราบว่าเขาไปศึกษามาเหรอว่าไอ้ที่ติดเชื้อโควิดเพราะมันไปติดกับคนที่ไปซื้ออาหารทะเลมา
อืม ก็เขาอ้างแบบนั้นว่าติดจากตลาดซึ่งเพราะ
เขาอ่ะ ไม่เพราะพูดแบบนี้มันแปลว่าอะไรรู้ไหมมันเหมือนมันติดมากับกุ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่เกี่ยวไง
เออ
มันอยู่ที่ว่าตอนนี้คุณจะต้องอย่างที่เห็นเนี่ยฮะคือการจับการอะไรเนี่ยมันจะต้องสะอาดต้องมีการใส่
ใช่
สะอาดใส่ถุงมือ
ถุงมือใช่ไหมตัวเองก็ต้องปิดนะคนปรุงก็ต้องปิดหน้ากากอะไรด้วย
คือผม มันติดมันติดจากกุ้งได้อยู่แล้วแต่มันไม่
อืม
เพราะว่า
ได้หมายความว่ากุ้งเนี่ย
เป็นพาหะ
ไม่ใช่เป็นพาหะจากภายในไม่ใช่แต่ว่า
มันเข้าไปอยู่ในเออ
เออ
กุ้งเนี่ยมันติดที่เปลือกอ่ะ
อืม ใช่ไหมฮะ
ใช่
มันก็ต้องติดอีกน้ำคงน้ำแข็งถุงน้ำเปียกขนาดพูดง่ายๆคุณบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าเวลาเชื้อมาอยู่บนโต๊ะเนี่ยกี่นาทีกี่
นะ
กี่วัน
ชั่วโมง
มันก็จะตาย
เป็นสี่ชั่วโมงเพราะว่า
อ่าแล้วถ้ามันติดอยู่บนกุ้งอะฮะแล้วคุณเอากุ้งเข้าตู้เย็นคุณอะ
อืม
เออแล้วแล้วอย่าลืมว่ากุ้งอยู่ในตลาดที่มีความชื้นมีน้ำมีความเย็น
เออ อ่า
มันก็ทำให้เชื้อไม่ได้ตายไงเ
นะ
เออ
พราะฉะนั้นคุณต้องบอกสิว่าคุณต้องบอกวิธีการว่าลำคำกุ้งมาแล้วต้องมาล้างให้สะอาดยังไง
จะบริหารจัดการตลาดยังไงอ่า
อ่า
มากุ้งปรุงสุกยังไง
อืม
ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปกินกุ้งซาชิมิหรือเปล่า
ครับ อ่ากุ้งเต้นเนี่ยต้องงดอ่ะ
อ่า แต่ว่าคุณอนุชา
ต้องงด ซ่าอย่างนี้ต้องงด
<coughs> เตรียมนะครับว่าในการประชุมครม.วันอังคารที่จะถึงนี้ส่งท้ายปีใหม่ครับ
อ่า ครับ ฮะ
จะเอากุ้งจากมหาชัยสมุทรสาครไปทำเนียบเพื่อปรุงให้พลเอกประยุทธ์และครม.ได้ทาน
ผมว่า
อ๋อ
กัน
ทั้งครม.ทั้งคุณประยุทธ์ไปประชุมที่ตลาดกุ้งเพื่อสร้างความมั่นใจ
นี่ไง จริง จริงควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วตั้งแต่เกิดเหตุเลยเนี่ย
โถสามสิบกิโลจากกรุงเทพแค่นี้เองไปยังอ่ะ
แล้วจริงๆมันเกิดเรื่องเนี่ยก็ควรไปเลย
ไปยังอ่ะ
ยัง
สร้างความมั่นใจไม่ไป
ไปยัง
ไม่ไป
แล้วนี่กินนายกควรจะกินก่อนไม่ใช่ลูกน้องไปกิน
เออทำไมให้ลูกน้องกินทุกคนเลยอ่ะ
แล้วก็ดูว่าลูกน้องกินแล้วจะเป็นหรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็จะได้กิน
โห ดูการกินกุ้ง
เออ
วันประชุมครม.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แม่
กินกุ้งแล้วใส่ถุงมือด้วยเหรออาจารย์พิษ
อันแน่
เขาต้องใส่หมดนะครับเนี่ยฮะ
นะ
เหรอ
ฮะ
เหรอ
ทำทุกอย่างฮะ
สรุปว่าเดี๋ยวนี้การกินกุ้งต้องใส่ถุงมือแล้ว
นี
เอาเอาคุณไม่เคยกินในกุ้งถังอะดิกุ้งถังเขาก็ต้อง
่
ไม่แต่กินกุ้งเผาอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยใส่ถุงมือ
ใส่ โอ้โหดู
นะ
นะ
อร่อย
อ่าแต่ว่ากรณีที่บ่อกุ้งเครียดจัดจนฆ่าตัวตายที่สระแก้วนะครับ
วิกฤตเป็นโอกาสอีกแล้ว อ่า
อืม
คุณอนุชาบอกว่ารัฐบาลไม่นิ่งนอนใจ
ทำไงอ่ะ ครับ
ก็จะดูแลประชาชนทุกกลุ่มเป็นอย่างดีเตรียมประสานกระทรวงพาณิชย์เข้าขยายตลาดกุ้งระบายกุ้งสู่ผู้บริโภคอย่างทั่วถึง
เขากำลังกลัวอยู่ดันระบายกุ้งอีก
จะเอาอะไรกับกระทรวงพาณิชย์ฮะ
เออ
จะเอาอะไรกับกระทรวงพาณิชย์ฮะ
นะคะแล้วก็จะทำสตรีทฟู้ดซีฟู้ดเดี๋ยว
อืม อืม